เอาอีกแล้วครับทุกคน ผมเจอปลาแปลกจากการตี skipping อีกแล้ว ตัวนี้คือ Limited Edition เลย มีตัวเดียวในโลกแน่ๆ เผลอๆผมว่าเอาไปขายได้ด้วยนะ เรื่องเนี่ยก็เกิดจากซุ้มด้านหน้าเลย ผมเนี่ยเล็งไว้แล้วช่องนี้เนี่ยน่ามีตัวมากๆ ผมก็ตีสแกนไปก่อนเลยไม้แรก ตีได้เข้าไม่สุดนะ ติดผักตบ ก็เลยกอกลับมาแล้วตีไปไม้ที่2
เฮ้ย
ที่ร้องเฮ้ยกันที่ไม่ใช่อะไรนะ มีตัวกัดแต่กัดไม่โดน
เฮ้ยการ์ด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 
สังเกตที่ปลายคันนะครับพอปลากัดไม่โดนเนี่ยผมก็เขย่าปลายคันเพื่อสร้างแอคให้มันกัดอีกรอบนึง ก็โดนสิครับตัวนี้เดี๋ยวทุกคนดูปลานะ มันจะว่ายแบบแปลกๆอ่ะเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงสู้ด้วย
ขวดนมกระเด็น
<laughs> เรียบร้อยรอดแล้ว
ดีว่ายังขยุกขยุกขยุก
ใช่ กัดตอนแรกนึกว่าใหญ่นะอยู่ข้างใน มาแล้วนะ ปลา Limited S Curve นี้
ไม่รู้โดนอะไรมานะทุกคนตัวงอเลยอะมีคนบอกผมว่าไปขายได้ด้วยนะ แต่ผมก็ปล่อยไปนะครับ ให้น้องไปโตดีกว่า ตัวนี้ก็ได้จากเหยื่อพริ้มเจอรี่นะครับ skipping ดีมากปลาก็กัดดีมากเช่นกัน หาเรื่องตื่นเต้นให้ผมได้ตลอดไปลองใช้กันได้ครับผม